โอ้ยคุณยายตามมาทำไมเนี่ย
ไอ้ทำไมจะตามแกไม่ได้เหรอ
ไอ้คุณยายอย่ามาตามผมสิ
ไอ้ฉันตามแก
มีอะไรปะเนี่ย
มีสิถ้าไม่มีก็จะตามแกมาทำไมหรอฮะ
โอ้ยไปเลยคุณยายผมไม่อยากเจอหน้าคุณยาย
เฮ้ยแกต้องมองหน้าฉันแกต้องมองหน้าฉัน
ไม่
แกต้องมองหน้าฉัน
ไม่
แกต้องมองหน้าฉัน
มีอะไรไม่เอาไอ้ไม่เอ้ยขวางตาไอ้หลบหลบอะจืบจืบหลบอะจืบอะจืบจุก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 อะจุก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 ไอ้โอ้ยโอ้ยหันผิดคุณยายมีอะไรฮะ
เฮ้ยมีสิฮะก็วันนี้นะฉันน่ะได้ตัวเจ้า Trevor Henderson มาใหม่ได้ละไอ้แกเคยรู้อะไรมั่งเนี่ย
ทำไมจะไม่รู้ล่ะเขาที่แล้วเนี่ยผมโดนแมงมุมกัดไปคุณยาย
แมงมุมอะไรของแกฮะ Trevor Henderson นะแกรู้จักไหม
รู้จักสิก็ Trevor Henderson ไงเราก็มันมีตัวแมงมุมมาใหม่ชื่ออะไรนะ The Hulk The Hulk อะไรของก็ไม่รู้อะคุณยายแต่มันกินผมอ่ะผมได้ชุดสไปเดอร์แมนมาผมไม่อยากเจอมันแล้ว
แต่วันนี้แกต้องเจอมันนะเฮ้ยเพราะว่าฉันเอามันมาเยอะมากเลยโอ้ย
คุณยายอย่ามาให้ผมไม่อยากมองหน้าคุณยายไปคุณยาย
เฮ้ยแกต้องมองสิฮ่าฮ่าเจ้าเด็กบ้าฮ่าฮ่า
เอ้ยคุณยายอุ้ยคุณยายแกนี่นี่ไม่อยากมองนี่แน่นี่แน่นี่แน่ไปไหนล่ะ
ยายขอโทษยายขอโทษ
นี่มันนี่เลย
ยายขอโทษ มีเปิดคลิปเองคลิปนี้น้องๆหนูๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Tortorpedo ด้วยนะ
เฮ้ยคุณยายอันนี้มันช่องผม OHMAN ไม่ใช่ Tortorpedo
ไปติดตาม Tortorpedo แต่ว่านะเจ้าหมีมันชอบแกล้งฉันเจ้า OHMAN
ใช่แล้วคุณยายคลิปที่แล้วโอ้เจ้าหมีก็พาผมโดนตำรวจจับแล้วล่ะ
สมน้ำหน้า
นี่แน่นี่แน่ได้โอกาส
หัวหลุดเลย
โอ้คุณยายโอ้นี่มัน Trevor Henderson ตัวใหม่เลยเหรอคุณยาย
ใช่แล้วล่ะเดี๋ยวยายจะแนะนำให้ฟังว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะนี่เลยเริ่มจากตัวแรกเลย The Never House Guest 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 Guest
เดี๋ยวคุณยายใจเย็นๆก่อนกินน้ำก่อนไหมแหมยายแก่นี่
ไอ้ฉันยังไม่แก่เลยจะเด็กบ้าไว้ไอ้เดี๋ยวตีเลย
อ๋อแล้ว The Never House Guest นี่โอ้
มันเหมือนจะตัวสูงที่สุดใน New Trevor Henderson ชุดนี้แต่ว่ายายไม่ชอบขี้หน้ามันสักเท่าไหร่เลยอะไปดูตัวต่อไปเคยเจอหรือยังล่ะทุกครั้งที่กล่องนมมันเปื้อนเลือดนะ The Milk Walker จะออกมา The Milk Walker นี่นะมันก็จะรูปร่างคล้ายๆ Siren Head เนี่ย The Milk Walker เนี่ยเห็นไหม สุดยอดไปเลยเล็บมันแหลมมากเลยถ้าเกิดใครอยากได้มันไปนอนกลางคืนมันจะเกาหลังกวัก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 เนี่ยเหมือนยายเนี่ยทุกครั้งที่นอนนะยายจะเอาเจ้าตัวนี้มาเกาหลัง <laughs> โอเคมาถึงตัวต่อไปเลย
ชื่อว่าอะไรคุณยาย
มีชื่อว่าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวยายขออ่านกระดาษแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะโอ้แมนแป๊บหนึ่งนะโอ้ยไอ้แกเนี่ย อ๋อ
อะไรคุณยายตัวมันชื่ออะไร
The Hacker ใช่แล้ว The Hacker โอเคมาตัวต่อไปโอแมนมา นี่เลยว้าว หน้าเป้า หน้าเป้าไอ้แกจะมาลองหน้าโป้หน้าโป้อะไรมันไม่น่ารักเลยหน้าเป้าหน้าเป้า
อ๋อคุณยายครับคุณยายใจเย็นๆก่อนครับเจ้าตัวนี้ผมรู้จักดีเลยคุณยาย
มันชื่ออะไรโอแมนฮะ
อ๋อมันชื่อว่านบโปครับอะไรนบโปอะไรสักอย่างเนื้อโปอ๋อใช่แล้วนบโป
โอ้ยโอเคไปตัวต่อไปไปตัวต่อไป นี่ฮ่าฮ่าเจ้าตัวนี้มันมีชื่อว่า แป๊บหนึ่งนะขออ่านชื่ออีกแป๊บหนึ่งตัวอะไรนะอ๋อ รู้แล้ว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 ชื่อโยโย่ใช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 ่มันชื่อโยโย่ ฉันจำได้โอ้จริงๆฉันไม่ต้องอ่านอะไรเลยฉันจำได้อยู่แล้วนะฮะแกเชื่อไหมจะโอแมนฉันฉลาดจะตาย
ไม่เชื่อคุณยายคุณยายงี่เง่าไม่เชื่อหรอกงี่เง่ายายแก่คนเนี้ยงี่เง่าจริงๆเลย คุณยายอยากให้ผมทำอะไรเนี่ย
ฉันอยากให้ทดลองเอามันลงไปจากหลุมเนี่ยว่าตัวไหนจะรอด <laughs> ถ้านายทายถูกนะโอ้แมนแล้วก็เด็กๆยายจะมีรางวัลให้เป็น1ไลค์แต่ว่าคลิปนี้ยายขอสัก
Oh my god.
3,000 ไลค์แล้วกันไหนๆยายก็มาเล่นเองละ <laughs>
ไปคุณยายเดี๋ยวเราไปทดลองในการลงหลุมกัน
ไปเลย let's go ว้ายยายโอแมนแกทำอะไรของแกเนี่ยฮะปล่อยฉันปล่อยฉันปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
คุณยายก็คุณยายอยากจะให้ผมทดลองเอาโดดหลุมไม่ใช่เหรอมันก็ต้องมีเหยื่อล่อสิคุณยาย
ว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้วว้าย
คุณยายถ้าเกิดคุณยายไม่อยู่เฉยๆมันจะแกว่งนั่นน่ะ
ว้ายไม่เชื่อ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  ว้ายว้ายมันแกว่งแล้วโอ้แมน
ก็ผมบอกคุณยายแล้วว่ามันจะแกว่งคุณยายก็เฉยๆสิ
ว้ายไม่อยากเอาแล้วไม่อยากทดลองไม่อยากรู้ไม่เอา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 แล้วไม่เอาเลยทั้งนั้นเลย
โอ้ยยายแก่นี่ขี้บ่นจริงๆเลยนะคุณยายอยู่เฉยๆเดี๋ยวผมจะเสกตัวพวกมันขึ้นมานะคุณยายคุณยายรออยู่ตรงนั้นแหละโอเคไหม
ไอ้โอเคโอเคก็ได้ไอ้เรารีบมาปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้เลยคุณยายคุณยายจะอยู่ช่วงตัวแรกแค่นั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวคุณยายรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเสกแป๊บนึงก่อน คุณยายเจ้าตัวแรกนี่คือตัวอะไรนะคุณยาย
แป๊บหนึ่งนะอ่าน The Never House Gate
อ๋อคุณยายนั่นแหละฮะคุณยายขอให้ โดนมันกินนะครับคุณยาย
ไม่เอามันต้องไม่กินฉันสิรีบๆปล่อยมันมาเลือดยายตกหัวแล้วเนี่ย
ได้เลยคุณยาย5 4 3 2 1ไป
ว้ายโอ้ยโอ้ยมันปีนแล้วโอ้แมนมันอยู่ข้างบนว้าย
อุ้ยคุณยายคุณยายอยู่เฉยๆว้า เดี๋ยวมันก็ตกลงมาคุณยายเชื่อผมดิงั้นผมขอเอาเหล็กคุณยายลงแล้วกันนะ
ว้ายไม่เอาไม่เอาปล่อยฉันหน่อยโอ้ย
คุณยายอย่าโยกกันดิมันตกลงไปแล้วคุณยายว้า ว้ายคุณยายเจอกันข้างล่าง
ไม่เอาโอ้ยโอ้ย
อุ้ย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 คุณยาย อุ้ยมันปีนได้คุณยายอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันปีนอุ้ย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 คุณยายมันปีนว้าย โอเคคุณยายตอนต่อไปเป็น Milk Walker ใช่ไหมคุณยาย
ใช่แล้วล่ะมันคือเจ้า Milk Walker หัวกล่องนมที่แกสร้างขึ้นมายังไงเราจะเด็กบ้าเฮ้ยเร็วๆเลยฉันอยากดูแล้วเนี่ยเจ้าโอแมน
ได้เลยคุณยาย Milk Walker เดินมาเดี๋ยวนี้เลยโอ้มันมาแล้วคุณยายมันมาแล้วแล้วมันก็ตกไปแล้วโอ้โห โอ้คุณยายคุณยายว่ามันจะตายไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันนะเราต้องลงไปดูแล้วโอ้แมน จะลงไปยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันยายแต่ก่อนผมใช้ jetpack ของแน็กกี้อ่ะแต่ว่า คุณยายลองโดดไปดูดิมันไม่เป็นไรหรอกหลุมนี้มันไม่มีอะไรอ่ะ
อ๋อใช่เหรอได้งั้นเดี๋ยวยายลงไปก่อนนะ ยาฮูว้าว
เฮ้ย <laughs> ยายแก่นี่เชื่อคนง่ายจริงๆเลย <laughs> คุณยายผมมี jetpack
นายเนี่ยเจ้าเด็กคนนี้เนี่ยมี jetpack แล้วจะไม่มีบอกฉันลงมาขาเกือบหักเลยนะเจ้าโอแมน
แล้วเป็นไงบ้างผลเป็นไงบ้างคุณยาย
นี่ไงหัวมันร้อนๆเนี่ยไม่เห็นนะฮะ <laughs> มันไม่มีกล่องนมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยคราวที่แล้วผมไม่เห็นอย่างนี้เลยคุณยายมันเป็นเพราะมันบาดเจ็บแน่ๆเลยใช่ไหมคุณยาย
ใช่แล้วล่ะภายใต้หน้ากล่องนมของมันก็จะเป็นหัวโล้นๆอย่างนี้แหละ
ต่อไปตัวอะไรเนี่ย
นี่ก็คือ The Hugger ใช่มันคือแมงมุม
เฮ้ยคุณยายแต่ตอนนี้มันไม่เห็นมีตัวอะไรตรงกลางเลยอะ
มันจะมีได้ยังไงล่ะถ้ามันไม่กินไข่มันก็ไม่มีหรอกเจ้าโอแมนจะถามเรื่อยเปื่อย
คุณยายลองเดินไปดูดิว่ามันจะเป็นจริงไหม
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกตอนนี้มันยังไม่ดุร้ายนี่นะได้เดี๋ยวฉันไปไอ้นี่ให้แล้วกันนี่แกดูดีๆนะเจ้าโอแมนเดี๋ยวฉันจะทำให้ดู
ได้เลยครับคุณยายมันไม่ดุร้ายเหรอ
ไม่ดูหรอกตอนนี้มันยังไม่ดูเห็นไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะมันเอาตัวฉันมาไปเอาไปจ้า
เว้ย คุณยายแกนี่ลงไปแล้ว <laughs> ไม่ลงไปดูหรอกยังไงแมงมุมก็ไม่ตายอยู่แล้ว
มี
จืบ
โอ้ยปล่อยฉันออกไปนะเจ้าแมงมุมปล่อยฉันปล่อยฉันต้องไปจากมันไปอย่างนี้
<laughs> คุณยายครับคุณยายอยู่ในแมงมุมอย่างนั้นเหรอ
คุยกันสิก็ชอบเลยเนี่ยก็มาจะทำจะเกลียดตัวโอ้ย ไม่รู้ว่าข้างหลังนี่มันมีวอลเกอร์อยู่
ว้าวตัว มาคุณยายออกมาคุณยายออกมาเดี๋ยวนี้เลยคุณยาย เฮ้ยคุณยายครับ คุณยายหันไปดูข้างหลังสิครับ
อะไรนะ
1 2 3 4แน่
ว้ายจะเตะฉันลงมาทำไม
<laughs> นาโปคุณยายลงไปข้างล่างแล้วขึ้นมากินเหรียญแล้วแต่ว่าฉันรอบนี้ฉันขอ10 บาทนะนาโป
นาเป้านาเป้า
โอเคมานาโปนาโปได้ยินฉันไหม
นาเป้า
นาโปถ้าได้ยินฉันแล้วกระโดดขึ้นมา
นาเป้านาเป้า
มาเร็วๆนาโปนี่ตังอยู่ตรงนี้เร็วๆเร็วๆเร็ว
นาเป้านาเป้านาเป้า นา เป้า
ไอ้นาโป
นาเป้า
ไม่ให้กินหรอกตังค์นี้ฉันจะเก็บคนเดียวเจ็บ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 โอ้ยเก็บตังค์หมดแล้ว
นี่เลยโอ้แมนตัวสุดท้ายคือโยโย่หน้าตามันน่ารักมากเลยคนแถวนี้เขาเรียกมันว่าเจ้าการ์ตูนเกิลก็ได้หรือว่าเจ้าโยโย่ก็น่ารักเหมือนกัน ฮ่าหน้าตามันน่ารักดี
ความสามารถมันคืออะไรอะคุณยาย
ยายก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันมีผ้าคลุมโอ้แมน
เฮ้ยคุณยายผมไม่อยากทดลองอะไรแล้วอะป้าคุณยายปิดคลิปดีกว่าป้าคุณยายเฮ้ยโอ้ยคุณยายไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้ลงไปมันก็ไม่มีตัวไหนตายสักตัวมันลงไปตีกันตายอยู่ข้างล่างคุณยายมานี่เร็วมาปิดคลิปเร็วๆ
เฮ้ยเจ้าโอแมนระวังนะมันอาจจะมีความลับอะไรอยู่ก็ได้
โอ้ยผมไม่สนใจเลยทั้งนั้นแหละคุณยายไม่รู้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 เฮ้ยคุณยายก็พูดเลอะเทอะไปเรื่อยไม่เห็นมันมีอะไรเลยเอ้ยคุณยาย
โอ้แมน
อะไรคุณยายผมจะปิดคลิป
โอ้แมน
อะไรคุณยายอุ้ยมา
ฉันเรียกแกแล้วนะโอ้แมน
ขอโทษครับคุณยาย